สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครแอบคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี ธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนนี้เป็นคนที่ หนึ่ง อายุน้อยกว่าคุณ มีความเด็กกว่าคุณ หรือไม่สองก็คือเขาอ่ะเป็นคนที่หน้าเด็ก ดูหน้าอ่อนกว่าวัย หรือมีความเป็นเด็กในตัว อาจจะมีบุคลิกหรือลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนเป็นเด็กอะค่ะ ต่อให้อายุมากแล้วแต่ยังมีบางมุมที่แบบชอบทำตัวเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความร่าเริง มีความสดใส มีความแบบ ขี้อ้อนน่ารักเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของเขานะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ค่อนข้างมากเลยทีเดียว เป็นเสน่ห์ในเชิง sex appeal sex appeal สูง คือมีแรงดึงดูดทางเพศ เป็นผู้หญิงก็ ดึงดูด เพศตรงข้ามนะคะ เป็นผู้ชายก็ดึงดูดเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย แบบมองแล้วแบบ เอ้ย คนนี้ดู เซ็กซี่ ดูเย้ายวน ดูมีเสน่ห์ คือคำว่าเซ็กซี่เย้ายวนไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ แต่งตัวโป๊หรือโชว์เนื้อหนังมังสาอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าบุคลิกลักษณะท่าทางการแสดงออกการพูดการจา หรือแม้แต่สายตาอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูแบบดูมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดสูง แล้วก็เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจค่อนข้างจะ มองโลกในแง่บวก แล้วก็ชอบบรรยากาศชอบ energy ที่แบบมันสดใสร่าเริง ชอบสีเหลือง สีเขียว สีสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีแบบ ออกแนว colorful อ่ะคนเนี้ย จะไม่ใช่คนที่แต่งตัวสไตล์ earth tone นะ ไม่ชอบแนวแบบว่า สี อึมครึม สีขาว สีดำ สีเทาอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าเขาใส่พวกนี้ได้ไหมได้ แต่ว่าถ้าถามความชอบคนเนี้ยจะชอบแนวแบบ colorful แล้วก็แต่งตัวจัดด้วยคนเนี้ย คือเป็นคนชอบแต่งตัวนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นสายแฟร์ เจ้าพ่อเจ้าแม่สายแฟร์ เป็นชาวต่างชาติได้นะคนนี้นะคะ หรือเป็นคนไทยก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่หัวสมัยใหม่แน่นอน คือไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหน ไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย หรือไปเติบโตอยู่ต่างประเทศ หรือไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย คือแต่หลักๆเลยอ่ะ คนเนี้ยความคิดความอ่านของเขาค่อนข้างเป็นคนทันสมัย หัวสมัยใหม่นะคะ แล้วเวลารักใครเนี่ยค่อนข้างคลั่งรักนะ ค่อนข้างที่แบบว่าเต็มที่อะค่ะ รักก็แสดงออกว่ารักเต็มที่ เพราะเป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ อาจจะแบบออกแนว skinship ด้วยอะคนเนี้ย คือถ้าสมมติอยู่ในช่วง in love อยู่ใน ภวังค์แห่งรักอะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่ค่อยแคร์สายตาคนอื่น ฉันรู้แค่ว่าฉันรักคนนี้ ฉันก็จะแสดงออกเต็มที่ เขาเป็นคนอย่างนั้นเลย ไม่ค่อยเก๊กอะในเรื่องแบบนี้ <laughs> แล้วก็ เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนฉลาด มี หัวดี ถ้าเป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ เป็นเด็กที่เรียนเก่งอะหัวดีเรียนเก่ง ไม่ใช่เด็กเนิร์ดนะ ไม่ใช่เด็กเนิร์ด เด็กใส่แว่น เด็กเรียนอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่าเป็นคนหัวดีโดยธรรมชาติ โดยพื้นฐานของเขา เพราะฉะนั้น มักจะ เรียนรู้อะไรได้เร็ว จดจำอะไรได้ง่าย เข้าใจง่ายกว่าคนอื่น เรียกว่าต้นทุนดีว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ ถ้าเป็นแบบในช่วงวัยทำงานอะไรเงี้ย คนนี้ก็เก่งฉลาดนะคะ พลิกแพลงได้ พลิกแพลงสถานการณ์ได้ เอาตัวรอดได้ แล้วก็ทำงานได้ดี ทำงานได้เก่ง ความคิดโลดแล่นสร้างสรรค์ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เนี้ยบุคลิกทั่วไปของเขา ทีนี้ คำใบ้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะ เรามองว่าคุณกับเขาอ่ะเคยเป็นคนรัก เคยรักหนึ่งเคยเป็นคนรักเก่า เรียกว่าคบหากันเลยแหละ รักกันเลยอ่ะ รักชอบพอกันแบบ แบบ ต่างคนต่างรู้ว่ารักกันชอบกันอะไรอย่างนี้เลย ไม่ใช่อารมณ์แบบแค่แอบชอบนะ ไม่ใช่แค่แอบมองกันไปมองกันมา แต่ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่ามันมีการสานสัมพันธ์ มันมีการพูดคุย มันมีการแบบ คุณรู้ว่าเขารักคุณ เขาก็รู้ว่าคุณรักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความรู้สึกแบบนั้น แต่ว่า อาจจะจบกันไป หรือว่าเลิกลากันไปแล้วนะคะ เป็นคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย หรือสองคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้ว เป็นเพื่อนเก่า เป็น เพื่อนสมัยเรียน เพื่อนสมัยเด็ก หรือว่าเพื่อนของเพื่อน เคยพบ เคยเจอ เคยเห็นหน้า เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีแอบมองกันไปแอบมองกันมาส่งสายตามีความรู้สึกดีๆต่อกันอารมณ์นั้น ทีนี้คนคนนี้เนี่ย เขาคิดถึงคุณ เรื่องอะไรทำไมเขาถึงคิดถึงคุณ เขาชอบคุณค่ะชัดเลยชัดเจนมากๆเขาชอบคุณเขาถึงได้คิดถึงคุณตอนนี้คือคุณแบบเป็นคนที่โดดเด่นมากๆในสายตาเขาแล้วก็เรียกว่าถูกใจถูกสเปคนะคะอยากทำความรู้จักอ่ะอยากพูดคุยถ้าบางคนรู้จักกันอยู่แล้วนี่ก็คือแบบ อยากรู้จักมากขึ้นกว่าเดิมอยากใกล้ชิดสนิทสนมมากขึ้นกว่าเดิมถ้ากรณีของคนที่เป็นแฟนเก่าคนรักเก่าอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นจังเลยทำไมคิดถึงคุณมากขึ้นอยากกลับมาพูดคุยด้วยอยากกลับมาสานสัมพันธ์ด้วย แล้วถ้าสมมุติว่า คุยคุยกันอยู่มองมองกันอยู่แบบอยู่ในความสัมพันธ์คบหากันอยู่เขาคิดที่จะเลื่อนสถานะถ้าสมมุติเป็นคนคุยเขาอยากขอคบเป็นแฟนเลยแบบจริงจังนะคะแต่ถ้าเป็นแฟนกันอยู่แล้วมีโอกาสที่เขาจะขอแต่งงานหรือว่าพูดคุยเรื่องแต่งงานมีการเลื่อนสถานะค่ะและคนคนนี้เนี่ยมีความคิดที่จะจริงจังมั่นคงกับคุณมากๆเลยอยากมีคอมมิตเมนต์กับคุณอยากสารภาพรักอยากเผยความในใจ คือไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะกับคุณในตอนนี้คือเขามันรู้สึกว่าเขาอยากเป็นมากขึ้นกว่าเดิมอะอยากสารภาพความรู้สึกในใจที่มันเอ่อล้นออกมาอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณรับรู้ความรู้สึกแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาอะรักคุณมาก มากๆจริงๆก็สมกับเป็นตัวเขาอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกอะลักษณะนิสัยของเขาคนนี้เวลารักใครชอบใครอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่เต็มที่มากๆเป็นออกแนวคลั่งรักแล้วก็ แสดงออกชัดเจนฉันรักฉันชอบฉันก็จะแสดงออกของฉันแบบนี้แหละฉันไม่สนใจใครไม่แคร์สายตาใครนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขากำลังตกหลุมรักคุณกำลังอยู่ในแบบห้วงรักอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะสารภาพอยากจะแสดงออกอยากทำนู่นทำนี่นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยแอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้จริงๆมันก็ไม่เชิงแอบนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มาบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากมายแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาอยู่คนเดียวก็นึกถึงคุณคิดถึงคุณ อยากอยู่ใกล้ๆอยากคุยด้วยตลอดเวลาอยากเห็นหน้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยกลายเป็นว่าแอบคิดถึงแต่จริงๆก็ลักษณะคงไม่แอบหรอก เพราะว่าถ้าตอนนี้เขายังไม่บอกเขายังไม่สารภาพเดี๋ยวไม่นานอ่ะเดี๋ยวเขาได้สารภาพรักกับคุณแน่นะคะเพราะว่ารักมันเอ่อล้นมันท่วมท้นหัวใจเหลือเกินโอเคก็ประมาณนี้นะคะจบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ